ว่ามึงเอ้ย
หนูลูก
นั่งนำไทบ้านแม่
นอน
เอา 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 ไผละสู ไผละหา ผู้ใดน่ะ
ไผล่ะ
ไผล่ะ มาหาขายผ้าบ่
ก็คือซุ่มขายมันแจ่วตะเภานำข้างทาง
สวัสดีค่ะ หมอลำมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ยาย โอ้ย ดีให้มาฮอดกับปูสาดปูเสียมาให้ดีให้เนาะ
คือปูสาดปูเสียบัดนี้
นั่งแต่งหน้าแต่งหยังอยู่นี่พอดีแม่ยาย ขอบคุณหลายๆ
กูมาแล้ว
เป็นไผจะมานั่งสาดกูบาดนี่
เออ
ฮะ
หมอลำค่ะ
หมอลำ
เออ
พุ่นมองเขาอยู่ บ่ได้ปูสิมานั่งจังได บ่แม่นไทบ้านซ่องเนี่ย
เอานั่งนำบ่ได้ติ
นั่งบ่ได้
อุ้ย แพงฮอดบ่นั่ง
บ่ได้แพงดอก บ่แม่นสาดเจ้าของเว้ย
ย่าให้ไปจ้างเพชรส่องฟ้า มึงไปได้ตัวอะไรมา
หนูไปจ้างเดือนฉายมานะย่า
ฮะ
เดือนฉายดาวยั่ว
เดือนฉายดาวยั่ว
ใช่
มึงกำหนดเวลาไหมอะ
ตี 2
อ๋อ ตี 2 โอเค
ไหนแม่เจ้าภาพอ่ะ
จ้า
อ๋อ ขอโทษนะคะ มาช้านิดนึง
ไปไสมาล่ะ
ไปเกณฑ์ทหารมาจ้า
อุ้ย รุ่นนี้มันกลายเกณฑ์แล้วล่ะลูก
เอาผ่อนผันมาเรื่อยๆ ไง
ตี้ได้บ่ล่ะลูกล่ะ
รอดเข่ง
มันก็เป็นตลอดอยู่ รอดฮอดกะตาพุ่นละรุ่นนี้
ใส่ล่ะ เวทีอยู่ใส่
อ่ะ กดรีโมทขึ้นเลยตะลูก
เอากดรีโมทขึ้นเลย
จ้า
ใส่ล่ะ
พุ่น
ใส่ โอ้ ทันสมัยตะละเนาะ
ตัว
อุ้ย กลัวมันงัวขึ้นรถ
โอ้ย ขึ้นแล้วก็คือหันได้ละเนาะ
ลูกนะ
จ้า
อย่าว่าสิลำชุดนี้เถาะ
เอา ชุดนี้ต้องแม่เรียบๆ ง่ายๆ หัวใจบ้าน
โอ้ย โทษเถาะละ
ๆ ไอ้ยังแม่
คันชุดบ่เหลี่ยมแม่บ่จ่ายได้เงิน
เอา ต้องการชุดเหลี่ยมๆ
จ้า
อันใช่ก็เปิดงานล่อซะนะ
เปิดงาน
จ้า
เปิดอีกแล้วงานน่ะ
พ่อมึง เออ โอ้ย มึงไปกินกับพ่อใหญ่พ้องถึงมึงมาเมาแห้งแท้ ไปเปิดงานให้พี่ให้น้องฟัง กูบอกว่าอย่ากินคักกินแน่หลาย ปีนี้บวชลูก ปีหน้าสิบ่แจกข้าวหามึงสติ เออ ไป
สวัสดี พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ที่มาเป็นเกียรติในงานบวชลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของผม ผมรู้สึกดีใจมาก เปิดงาน
ท่านแล้วอยู่
หางเคียงท่านนุ่งกางเกงในอยู่
คือหมกฮวกกูกินวางแรงเถอะ
คันเปิดหน่อยปะนี่มึงเปิดบ่เป็นกะจะบ่ให้ลูกไผ่เปิด
ลูก ผมจะให้ลูกไผ่สุดที่รักของผมเปิดแทน เปิดแทนพี่นะน้อง
ให้หนูเปิดเหรอคะ เปิดตรงไหนดีอะคะ
ว้าย
โอ๊ย
เปิดงานคุณแม่มอม
เปิดงาน ไม่ใช่มาเปิดควย
เนี่ย ไปแล้ว
500
วันนี้มาอยู่นะ
มา
ปรากฏการณ์อีกวันนะ
วันนี้หูตึง เพราะว่าจ่ายเงินลูกน้อง
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นหนูต้องขอขอบคุณย่านะคะ
จ้าลูก
ที่จัดงานนี้ขึ้นมา ให้หนูกับปู่ได้มีเพศสัมพันธ์กัน
เอ้ย ความสัมพันธ์
มึงว่าหยัง
ความสัมพันธ์กัน
โอ้ ขอโทษลูก สงสัยย่าหูฝาด
ย่าหูไม่ดี ดอกไม้บังหูเนาะ
อ๋อ
หนูต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ตอนกลางวันที่ผ่านมา
จ้า
ที่เอื้อเฟื้อให้คนได้ซี้กันนะคะ
500
สนุกสนานกัน
เอาสนุกสนานกันนะคะ วันนี้หนูก็อยากจะมีผลงานเพลงมอบให้ปู่
ขอบใจมากๆ
ร้องเพลงกะเป็น
ก็เลยอยากจะผสมเทียมกับย่านะคะ
ผสมเทียมแม่มันติบ่แม่นงัว
ร้องคู่กัน
นั่นแหละเขาเรียกแบทเทิล
ฮะ
แบทเทิล
หน้ามึงว่าเป็นตาได้ภาษาอังกฤษจักเม็ดเด้นั่น
หนูจะเป็นดนตรีนะ ย่าเป็นคนร้อง
ค่ะ
หมู่แม่ใหญ่สิเต้นให้ ฮะ
นายสมทวี ภูมิลำเนาเกิดที่จังหวัดนครราชสีมา อาการล่อแร่ จึงนำตัว
เฮ้ย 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 มึงร้องเพลงนี่หาพ่อมึงนี่ กูยังไม่ตาย
ปู่ยังไม่ตาย แต่ว่าหำปู่มันตายแล้ว
อันสิได้ลำง่ายบ่ค่ะ
โอ้
เสียเวลาชิบหายเลยนี่
อุ้ย หมอลำซิ่งจะได้มาคือทองแปดพันบุปผาแต่รู้
อันนั้นหมอลำประยุกต์
ที่
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะ
เนี่ย หันหลังสิ เออ รูดซิปได้อยู่ แต่ว่าขยายออกเยอะเลยนะข้างหลัง สมัยเรียนใส่พอดีอยู่ไม่ใช่เหรอ
สมัยเรียน L 49
ตอนนี้
80
อ่ะ ลำลูกหลาลำ
นางเอกฟ้าสีคราม
เอ๊ะ
แม่มึงสิใส่กระโปรง ใส่ส่งซ้อนทางใน
เอามันฟ้าวเนาะ เอาสวัสดีพี่น้องปองปาย
ติดตามตลอดเลย
ผู้ใดจ้า
ใหม่พัชรีแม่นบ่ลูก คือว่ามาเลท 14 พุ้น
บ่แม่นใหม่พัชรีค่ะ
ผู้ใดสนะ
เก่าพัสดุ อันนั้นเขาตัวนี่
ชื่ออะไร
อันนี้ลำซิ่งสาวหมู่ดำยาตุ๊บตับตับเดียว
ชื่ออะไรนะคะ
ตุ๊บตับตับเดียว
อะไรเป็นตุ๊บตับอ่ะ
เอาชื่อกูแหม
เหรอ
จ้า
นามสกุล
ตับเดียว
ทำไมไม่ไปลำซีสอง
เอาชื่อกู ไม่ได้เกี่ยวกับร้านเพิ่น
อ้าว ชอบกินซอยจุ๊เหรอ
ฉายากูแหม ตับเดียวแหม
อ๋อ นึกว่าชอบกินตับดิบ
บ่ได้
ผัวอยู่อำเภออะไรนะ
สอดหุกมาแล้วแมวนะจ๊ะ
นี่มันไปสอเขา
ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่มาในงานมื้อนี้แน่นแน่จักหน่อยนะคะพี่น้องเนาะ งานฟรีนะคะเนาะ
ก็เสียเงินเนี่ย
เสียเงินของบ่มีผู้มาค่ะ
มา
ขอบคุณแม่เจ้าภาพหลายๆ ที่คิดฮอดคิดถึงนะคะ เอ้ย อ้างแต่ว่าบ้านเจ้าของ ไล่ซื้อบ้านนั้นบ้านนี้
แต่ไปบ้านมึง มึงยังไล่
อย่านะคะ อย่านะคะ กูก็อยู่สารคามเหมือนกันนะคะ
บ้านนี้เลยติละ
บ้านผัวค่ะ
อ้าว
จะได้จะกล้าว่าผัวเขาสิปามึงมื้อใดบุ
กะซ่าง ตอนนี้เป็นของกู เอาไว้ว่าได้แม่เจ้าภาพนะคะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงนะคะ ให้หีแดงคือไฟไหม้บ้านค่ะ
อุ้ย สิได้ไต่เทียนนะเทียนที่ลูกหลา
มันจังเหลียวเห็นไกล ไอ้พ่อได้พ่อเจ้าภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะให้ค่อยแข็งคือดำมีดดำผ้าค่ะ
ขอบคุณมาก เดี๋ยวนี้บ่ค่อยแข็งดอก
โอ้ย
บ่กล้าเว้าคำหยาบหลายค่ะ เพราะว่าอยู่ข้างผ้าม่านค่ะ
ไปแล้วมึง 1,000 แล้ว
บ่เหลือดอกค่าตัวเดือนนี้
บ่บอกก็บ่ได้หัวเบาผัวก็เหี่ยวฝืดค่ะ
เออ แม่นอยู่
บ่ว่าหลายอย่างห่างนะคะ ฟังเพลงซาสก่อนนะคะน้อง
เอาเลยล่ะ
ฟังเพลงช้าๆ ซึ้งๆ จิบเบียร์เบาๆ นะคะ
จ้างกับหมอลำไม่จะร้องเพลงหมอลำซิ่ง มันบ่คือรุ่นสว่างเกียงคำเนาะ
ว้าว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 
สักขันแข็ง กิ่งแก้วขันแข็ง จังรับ
กาลีน้อง กอดน้องให้นานๆ อ้อมแขนลีของอ้ายนั้นมีอ้ายเอ่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
กอด
กอดหาพ่อมึงที่เอาสิตายอ่ะ ตั้งนี่เปิดพัดลมสามตัวก็บ่อยู่อยู่
เนี่ย
เปียงบ่ไหว้ครูก่อนเป็นหมอลำอะ
ไหว้ครูจังไหนบ่ได้เรียน
เอา
บ่ได้เรียนคือได้เป็นหมอลำ
ถืกเลข
ถืกเลขบ่ถืกหยังก็ต้องไหว้ครูก่อน เป็นหมอลำก็มีครูมีบาได้ไหม
เป็นละล่ะ
เรียนนำยูทูบติ
ไหว้เลยก็บ่ได้
ไปเบิ่งกับเขาก็ไหว้ครูก่อนนั่นล่ะ
มีคือการไหว้ครูก็ได้
เออ
ปาจิราจาริยา โหนติ คุณ
กูว่าแล้ว
เนี่ย มายันเขาก็บ่เบิ่งความเรียบร้อย
ไปอยู่จักว่ามันสิขี้
แม่ง
มันคนละครู
เอาใส่นำกันบ่ได้ติ
ใส่นำกันจังได๋ อู้ยายคุณครูจี้ปูคนวาด แต่กูเดี๋ยวเบิ่งมึงจับไมค์นี่ก็บ่ผ่านแล้วมึงนี่
เอาอย่ามาเด้อ ข้อยไปเรียนบุคลิกภาพมาพุ้นเด้อ
ไปเรียนมาได้ซ้ำนี่ติ
นี่การจับไมค์ได้ถูกวิธี
ร้องเพลงช้าเฮ็ดแบบใด
เพลงช้าก็ร้องเพลงสิจับไปจังเซ่ ร้องไปจังเซ่
เพลงเร็วเด้
เพลงเร็วกะ
เป็นมึงถนัดเนาะ เพลงเร็วนี่เนาะ
ตัวพ่อผัวมึงไข่ว่าเศร้าหั่นล่ะ
เอ้ย บ่ไปใส่มาเทปนเปลี่ยนแต่น้ำผัวกูนี่ ไปใส่ละผู้ลำ หมอลำผู้ชายนะแม่
เอาบ่ได้มาคู่กันติ
บ่แล้ว บ่ได้ไปจ้างนำข่อยแหม
หนู หนูลูก อะ ย่าให้ไปจ้างหมอลำ มึงไปได้มาแค่คนเดียวอ่ะ
หนูไปจ้างไพบูลย์มานะย่า
ฮะ
ไพบูลย์
ลาวยังลำไหวอยู่ติ
ไหวอยู่ บ่ทันเฒ่าปานนั้น
นี่
หล่อมากเลยนะตัวจริงนะ
ป๊าด
ไพบูลย์การไฟฟ้านะ มันไฟมา
แม่ไพบูลย์เสียงทอง
เออ ไพบูลย์เสียงทองนะย่าเนาะ
เป็นตาได้มาไหมล่ะ มันไปจ้าง
ว่าไป ผู้ใดนี่
หมอลำ หมอลำ
หมอลำจังได๋มาคือ อสม. บ้านส่องใต้แท้ บุ้ย ซื่อว่าจังได๋ล่ะลูกหล่า
หมอลำเบสเสลดหลาย
โอ้
ฮะ ซื่อว่าหยังเกาะ
หมอลำเบสเสลดหลาย
สิบ่ฆ่าขี้กระเทยใส่กูเบิดคืนตินี่ คือบ่แต่งมาแต่บ้าน หน้ามาหยังกองเครื่องสำอาง
บ่แม่นปองเครื่องสำอาง
อิหยัง
กระโปรงยากูตัวนี้
อันว่าเจ้าของสิบ่ไหวกะจักมาหยังนะลูกหล่า ก็บ่เปลี่ยนหมู่มาแทน
เออ
เอา เพิ่นให้จ้างแล้วเนาะ ก็สิได้มาลำให้เพิ่นตัวเนาะ เอา พระฤาษีหยังมานอนหลับอยู่นี่
ลูกไผ่แม่
เจ้าภาพ
โอเค
เขาแต่งตัวเซ็กซี่ไม่รู้
เห็นลายทำทายอยู่อันพระฤาษีนั่นเนาะ
นี่ติสิมาลำคู่กู
เออ
คือเตี้ยแท้
เอ้า
ลำเกี่ยวกูสิมาซ้ำหัวเข่ากูนี่ติ
เข้าท่วงตามแม่
เอาขึ้นฮ้านเถอะละ
ฮ้าน โอ้ย
แม่อยากฟังลำแล้ว ขึ้นฮ้านเถอะ
สิแล้วงานสงกรานต์บ่ละลำไป
จะไม่พูดจะทำไม่หรอก ถืกแผงหมอยกู จบมาหาแม่มาอย่างละ จับมาจับมายุยยุยยุยหาพ่อมาอย่าง มา
เอากันขึ้น โอ้ย มันสิมุมสงกรานต์บ่เด้อ
มุมอยู่ดอก
พี่สาใจบ่คัก
เอายืนเฮียงกันเบิ่งดูบัดนี้
มาคือปิ้งปลาโหลดแท้บัดนี้
หมอลำตัวแม่เบิ่งไปเบิ่งมา กูว่าแม่นแชดบักแอ
ตัวผู้เด้อหา
ตัวผู้คือกับแก
มึงเฮ็ดผู้ผู้คือหมาหลาย
ตายแล้วเนาะ
ผู้ชายบ้า ผู้ชายผีทะเล มาทันรำก็หอมแก้มกูอยู่ ส่วนลำสิบ่คุ้มสี่กูตินะ อาจารย์แคน
เอาลำลูกหลาลำ
ป้าให้แม่เดี๋ยวฟัง กูอยากนอน
เอาลำม่วนๆ เด้อ ลำม่วนเพิ่นจ้างต่อได้บัดซอง คือบ่ลำบัดนี้
ไปซี้กันก่อนไหม
เอ้า เขาหัวแต่พ้อกัน เขาเขินกันเฉยๆ ลูก
มึงมีอารมณ์เหรอหน้าแบบนี้นะ
เอาแก้ขัดไปก่อน
เอาลำลูกหลาลำ
เฮ้ย จะลำใส่แคน มันลำใส่ไอ เอาละนะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs>
โอ้โห
อีปอบจะไปหาแดกน้ำบด
ว่าเป็นงัวตกตม
โอ้ย ยันเขามาเฮ็ดหยัง
โอ้ย บ่มีมารยาทเว้ย มาทีหลังเขาสิมาลำพร้อมเขาจังได
เอา ให้อ้ายลำก่อนสา อ้ายลำแล้วอ้ายก็สิฟ้าวไปหาหมอดอก
โอ้ย
แล้วบ่น้อ งานบุญกูเนาะ
เห็นใจเรา เห็นใจเรา
มาเป็นภาระกูตัวนี้
จะฟ้าวขอเพลงให้เขาลำก่อน
ให้เขาลำก่อนค่อยขอเพลง
แต่พี่สาว
จ้ะ
อีก 100 บาทยันลงมาใหม่หน่อยค่ะ
ว่ามัน
อ่ะ ขอเปลี่ยนท่า
โอ้ โอ้
เอ้ย เอ้ย เมียน เมียน ตั้งต่อแต่แนวเดียวเป็นบุญนี่
งานเกิดว่าอุโมงค์หม้อใหม่
บอกเลย
ลำลาลำ
กูยิ่งมาหาว
เอาอีหยังแท้
โอ้ละนอ นวลนวล
ซอย ซอย พี่น้องฟังซอย
เป็นหยังอีก
เพิ่นว่านกขุมอืดนี่มันเป็นขี้กระตือก ขี้คนกือก่อนมันสิบ่ปาก เพราะแต่นั้นทางดาก
เพิ่นบ่เห็นก็จักไปเว้าสู่เพิ่นฟัง
โอ้ละนอ
อ่ะ ซอย ซอย พี่น้องฟังซอย นกจิบน้อยได้บินข้ามต้นไทร ซื้อมอเตอร์ไซค์คันน้อยๆ ราคาเป็นแสนสองแสน
โอ้ปาด
บัดพวกผู้ชายเนี่ยค่อยทอแขนสร้างเป็นกระเทยเบิดแท้จ้า
ถืกใจพี่น้องบ้านซ่อง
โอ้ละนอ นวลนวล
ซอย ซอย
เอ้า นึกว่านอนแล้ว
ซอย ซอย พี่น้องฟังซอยนะคะ นะคะ
ซอยไทยพร้อม
นกเม็ดละมุดแต่
อิหยังเม็ดละมุด
แต่
ว่าเฮ็ด หยังเนี่ย
ความผิด
เนาะ
ความผิดร่วมค่ะ คนละ 250 ค่ะ นกเม็ดระมุดแต่ บินไป
เอา
บินมา แล้วก็บินไป อ่ะ บินไปไหนแล้ว หายเลย
เอ้ย ซ่อมนกซื่อ
ๆ โอ้โต โอ้โต เอมาลาจัน สั่งคนสุดแล้วนะ
โอ้ย โอ้ย หมอลำไปยิงแม่ โอ้ย ตก ตก ตก
ตายแล้วที่ตกห้าง
เอาหมอลำผู้ชายแม่
เอาแม่
โอ้ย
ตายแล้ว อีสาวน้อยคาเฟ่
ใคร ใครมีเรื่อง
เอา
เดี๋ยว เดี๋ยว
ใคร
หมอลำเขาม่วนลูก เขาบ่ได้มีเรื่อง
เหรอ
งานเฮ็ดงานดีก็ตำรวจบ้านอีกแล้วมึง
เอา ตำรวจเขาไม่ได้มาคุมงานหรอก เขาถนัดแต่จับใบขับขี่สารคาม
บ้าน
มึงก็ลัดไปซอยกู่แก้วสิ
จักเบิดบ่องไป
ขนาดอยู่หนองบัวเพิ่นได้หูดีก็กูอีก
อ่ะ กูก็มาอยู่สารคาม 5 ปี 6 ปีนู่นเนาะ
มาเรียนติ
เอาผัว
ลูกหลา
ครับ
แม่ว่าลำทางล่างซะ บ่ซั่นงานแม่บ่แล้วดอก
ผมก็ว่าอยู่ คันลำเทิงๆ ผมก็ย้านผมบ่ยังอยู่ดอก
แต่ว่าแม่เบิ่งแล้ว สภาพนี่ลำอยู่ไสก็บ่ยังลูกหลา จองวัดบ่
กำลังใจเราแน่
เอาลำลูกหลา ลำม่วนๆ
ลำลูกหลา แม่ที่ฟังม่วนๆ
หมอลำผู้หญิงไป
ดีมากเลย
เอาที่อย่างน้อยยกไป
เอาเด้อละผู้นี้ล่ะพ่อ เอาเด้อละผู้นี้ล่ะแม่ฟัง อยากฟัง อยากเว้อ เว้อ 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 เว้อ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ฮะ มึงถาม
ว่าสิลำซิ่งเดี๋ยวเนี้ย
เอาก็ซิ่งอยู่นี่เด้
ซิ่งหม่องใด
เอาเว้อเว้อ เว้อเว้อ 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 นี่เด้
โอ้ นี่ติหม่องซิ่ง
เออ
แม่บ่ฮู้จัก
โอ้ย
มึงไปสอบกันเลยเนี่ย
บ่เคยฟังลำซิ่งนะ
เอาเด้อละผู้นี้ล่ะพ่อ เอาเด้อละผู้นี้ล่ะแม่ฟัง เสียงอย่างฟัง เสียงเว้อ เว้อ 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 เว้อ
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว ฮู้จักแล้วล่ะว่ามันม่วนหม่องเว้อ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 นี่ อันความหม่องเว้อเว้อนี่ลำเป็นนิทานไปโลดบัดเนี่ย
เออ ก็หลังจากนี้ก็เป็นนิทานตัวนี้แหละแม่ใหญ่
หลังจากเว้อเว้อเนี่ย
เออ
ก็วางซั่นในแม่น้อง ความเก่าเว้ย
เอาเด้อละผู้นี้ล่ะพ่อ เอาเด้อละผู้นี้ล่ะแม่ฟัง อยากฟัง อยากเว้อ เว้อ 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 เว้อ
เอา อดสบายเนี่ย
มาลำนำเขาแม่มาหยังล่ะ
โอ้ย ลำสามเทียสี่เทีย กูก็บ่เห็นเดินก่อนไปสาย มีแต่เวอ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  บ่ได้ก่อนมันได้บูหมอลำเพิ่น
อ่ะ เขาจะลำอะไรก็ช่างเขาสิ จ้างมาแล้วอ่ะ ปากยาเฒ่าบอกไม่ชอบหมอลำซิ่ง ลุกเต้นตั้งแต่เพลงแรกเลย สั่งเอา สั่งเอา ไม่ต้องสั่งเขานะทีนี้นะ หุบปากไปเลยนะอีสัตว์
มึงเห็นบ่เขาว่าให้มึง เบื้องหน้าเบื้องหลังนั้นเป็นหยัง กูมานะมึง กูก็อยากอายคนกันตัว มานั่ง อีสัตว์
โอ้ย จะเป็นมึงกองหนุนคักเนาะมึงนี่
พี่สาว
ค่ะ อะไรอีกนี่
ขอเพลงหน่อยค่ะ
เพลงอะไรจ๊ะ
ยายแหลม
ฮะ
ยายแหลม 100 บาท
มองเร็วๆ แถวทิวพนา ใกล้ค่ำย่ำสนธยา อกหักซ้ำสอง น้ำตานองหน้า คนซื่อสายัณห์สัญญา ไม่อยากจะคิดสงสาร เมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งสะลึม อะไร
ยายแหลม
อันนี้ยายแหลมแหม
ไม่ใช่
นี่แหลมทองการแพทย์หอยปันดำแผ่นสองนี่
<laughs>
มึงจะเอาแหลมไหน แหลมณรงค์
ไม่ใช่
อะไร
ยายแหลมเมื่อตอนสาวๆ อะนะ
โอ้ย อีผีหลอก ยายแหลม
เออ
ฮะ
ยายแหลม หอหีบสระเอียนว่าแหลม
เออ
เหรอ
เออ
เหรอ
เออ แปลตรงๆ ไหม
เดี๋ยว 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 อย่าฟ้าวโสกันเรื่องเพลง
อะไรคะ
อย่าว่าซั่นว่าซี้ ตลอดฉีดยาเบาหวานให้เนี่ย
โอ้ย เอากะจักว่าเป็นเบาหวานคือบ่ฉีดมาแต่เฮียนพุ้น
เอามันหัวก็ขึ้นว่าหั่นเด้
ไม่ใช่สาวว่ามันติดธุระอยู่ไสบุ
กูเป็นหมอลำจะให้กูเป็นหมอเบาหวานจังได๋ที่นี่
เออ
ฉีดใส่ๆ ล่ะ
อันนี้ดิ ฉีดใส่ใส่เบอร์นี่ดิ
เออ
ใส่เบอร์ดำปันไม่ล่ำวะ
เอา
ไอ้
ฮะ
คือบ่เอามือจับ
ขี้เดียด
อ้าว
อ่ะพี่หมอลำ
จ๋า
ก่อนจะฉีดยา หนูเห็นเขาเช็ดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ
เออ แม่น
แอลกอฮอล์นำติ โอ้ย จะมันยาก
ยังสำ
แน่ อยู่นี่ก็บ่มี
เอา
โอ้ นำข่อยมีอยู่
เฮ็ดจังใดอ่ะ
โอ้ย
โอ้ เอ้า สูตรไหนอ่ะ
สูตรเข้มข้น
แล้วทำไมไม่ใช้สำลีอ่ะ
ใช้สำลีนำ
ใช้มือมันก็สกปรกเหมือนเดิมสิคะ
บอกเขาในลูก
แม่ยายจะมีบ่สำลี
กูบ่เป็นบาดเป็นแผลจักเทื่อ
โอ้ นำข่อยพอดีมีอยู่ มีอยู่
เอาแน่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  ว้าย จะมาจกดากจังได้ คนหลายๆ แม่ รักษามารยาทหน่อยหมอลำ
เออ
พอดีข่อยเป็นรอบเดือน
โอ้ย
ของไว้สำลี
อ่านเอาไปใส่รอบต่อไป
เอาใส่คาราเมลพร้อมจังนี่ พอดีเลยจะกินกับกาแฟมื้ออื่นเช้า
โอ้ย บ่กินแม่มเด้อกาแฟ
เอ้ย
ฉีด ฉีด
เป็นไงกระชุ่มกระชวย
เฮ้ย
ดีขึ้นแล้ว
เอาว่างัวน้อยถือคน
อะลูกหลา ระวังยาออกฤทธิ์ให้ผู้หญิงลำถ่าเนี่ยเป็นหยัง
คอยลำติแม่
จ้า
เอามาอาจารย์ดนตรี เอาหานี่มาฟังลำยาว ลำยาว พวกผู้บ่าวอยู่ข้างเวที มีของดีก็อย่าลืมทั้งน้อง เขาบอกไปแล้วก็เสียดายแนวของอ้ายนี่นอ นี่นอ ชาตินี่นอ คือสิบ่ได้พอ ได้พอละบุญน้องบ่เจอ แรกๆ ก็บอกว่ารักพอ หนักๆ เขาก็ได้มีเขาฆ่าเราอย่างละเย็น เขาไม่เห็นเราในสายตา คิดว่าแล้วหัวใจมันติด คิดว่าแล้วหัวใจมันติดซ้ำ กระเซ็นน้อยจิบปล่อยเบา เวลาให้หัวใจดังคอย ใจลอยทอมีงาปะ สนะไอ้ป่าเมียสนะปะ สนะไอ้ป่าเมียสนะ ขันเมียติดป่ามาเอาน้อง มาเอาน้อง
ต่อไปเป็นการฟ้อนเกี่ยวกันระหว่างหมอลำฝ่ายชายและกับหมอลำฝ่ายหญิง เอาสู้เขาเด้อลูกหลาน
ลีลาการฟ้อนมันมีอยู่ 32 กระบวนท่า แข้งตากขากาตากปีก ปีกเมียเสียออกเต้าเต้าลงหนอง นี่เป็นทักษะการฟ้อนของหมอลองหมอลำกลอนซิ่ง
โอ้ สู้เขาลูก สู้เขา
เอาลองเบิ่งตัวสินะ
ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว
เฮ็ดหยัง
งัดออก
ไป งัดออกจังได๋ บ่แม่นงัดตะปู เอาออกจากกัน คนก็นี่ เอาออกลูกละ
อากา
เออ ถุงน่องกู เลกกิ้งกู
โอ้ย
ไอ้ซี่กะกล้าว่าเลกกิ้งเนาะ
โอ้ย
ออก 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 พ่อบอก
โอ้ย เอาออก เอาออก
เออ แม่มึงมันเก็บใส่นอมาเนี่ย โอ้ย เก็บใส่ลูก
ไม่มีแฮง
ว้าย
ว่ามันเก็บอีปอบมึง
โอ้ย ออกไปไวแท้ โอ้ย ประเทศไทยเอ้ย เอ้ย แป้นกระดีบหำอยู่เนี่ย เฮ็ดโซลมโซตาแต่ละกระจายหน่อยว่าซั่น
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดก็ลูกหลานใจหน่อย
อายุของมึงหน่อย ของกูเทิงหน่อยเทิงหัก
หักแล้วต้องเป่าแคนเทิงหลับเว้ย
เป่าสองภาคอีปอบมึง
แม่มึงดีมีหอดเป่าแคนภาคไป
เมื่อคืนไม่เป่าเลยนะ ผิดกับเมียนะ
เขามีอารมณ์แล้ว
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไปเกี่ยว
ลงไปหาคุณแม่เพิ่นก่อนนะ เร็วๆ
ไปเอาเงินกับแม่ออนก่อน
ไป
มา มา
ได้ละ
ออนวาปี
ไปเฒ่าไปเอา
เอาเงินก่อนหล่าจังลำต่อ
ขอบคุณค่ะ
แม่ออนวาปี
เออ เออ
ฮะ
แม่มึงที่ถือดาวเรียนไว้แม่มันแต่
เห็นเงินเศร้าตายก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใส่วาปีเพิ่นก็ให้เนาะ ซุมอำเภอเมืองน่ะนางเซย
เออ จะได้เพิ่นก็ให้บ้านกูบ่ขี้ถี่ก็แล้วกันแล้วนะ
แม่นแล้วกับมึงอะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาฝั่งนี้ด้วย
แม่ขอบคุณครับ
แม่ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณยายไพ่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ใส่ละ
โอ้ย เข้าแถวหน่อย ขอบคุณค่ะ
ขอโทษจ้า
ไล่มาฝั่งนี้
ขอบคุณค่ะ
นี่ ที่แม่มาตาบ้านขามนี่
ครับ ขอบคุณครับ
เอ๊ะ บัตรสุดท้ายพอดี
ค่ะ
โอ้ย ซ้ำนี่กับพ่อละเบาก็ได้ค่าตัว
มึงเว้าเล่นแม่น
เว้าอีหลีนี่
ขอบคุณค่ะ
เว้าเล่นเว้าอีหลีฮู้จักแน่ เอาเนี่ย
เอา เธอขวางสายไฟเพิ่น โอ้ย
ใช่ล่ะ
แม่มึงบ่นี่
เสียบ เสียบ
เสียบ
เสียบใส่ล่ะ
ครับ
เนี่ย
เสียบ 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 ว้าย
ขอบคุณครับ
ไปหาหมอ ขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับ
มา มา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุผู้สุคน
ขอบคุณรางวัลค่ะ เอาเข้าแถว
มาขอบคุณเพิ่นก่อนแน่
สาม สี่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว หมอลำผู้ชายคือเราหน่อยแท้
มันมีแห้งเราได้ซ้ำนี่ล่ะ
เออ มา มาเล่นต่อ
มาลำต่อบัดนี้
วิน
ไป ไปเล่นน้ำเดือดตอด ตอดปวดแท้ได
วิน วิน พอ
เล่นต่อ ไปมาเล่นต่อ
สภาพเจ้าคือหลอดไฟหลอดนี่เลยนะครับ
อะลำทอลาแม่อยากฟังหมอลำแล้ว
เอาผู้ชาย เอาผู้ชายบัดนี้
เอาผู้ชายบัดนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟ้าวลำ อย่าฟ้าวลำ
เอา
หยัง
ตัวฉีดยายังให้อ้ายว่างั้นน่ะ
เอายาเจ้าให้ตัว
เอ๊ะ โอ้ย พิษสลิงตัวนี้ พิษสลิง
ยาหยังนี่
อันนี้ยาปลุกเสกตัวนี้แหม
อ่ะ ฉีดให้ปู่สักเข็มหน่อยค่ะ
โอ้ย รุ่นนี้ไม่ต้องฉีดชนิดนี้
ฉีดอะไร
ฉีดยาตายไปเลยนี่
ไอ้ย มันเหลือนิดนึง
ว้าย
ห่วย
มึงจะไปลงใสเหรอ มึงฉีดแล้ว
อ่ะ เบิ่งหน้าแล้วแน่ ข้าจะเล่นกันอยู่นั่นแหละ แต่เบิ่งในไปยังเหี่ยแตก เหี่ยแตกหมด หน้าเหลียงหมดแล้วนั่นน่ะ
กำเขา กำเขา
เอาลำเลยลูก ลำเลย
ไปซะก่อน
เดี๋ยว เอา
เอา เอาเบิ่งกันทำไม เบิ่งกันทำไม
โอ๊ย ลงแล้ว เอาทำไม
เอาแล้ว
เอาไปโรงพยาบาลพู้นล่ะ
ไปโรงพยาบาลใดแม่
เอาไปโรงพยาบาลใดก็ได้ แต่ว่าอย่าไปโรงพยาบาลสารคาม
เป็นหยังอ่ะ
หมอบอกบ่ม่วน
ไป
พี่น้องเอ๋ย